ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะพา มาดูตัว ระบบ ranking นะครับ แล้วก็การดูออเดอร์แล้วก็ดูกราฟต่างๆของ follower นะ follower เมื่อเข้าล็อกอินเข้ามานะครับ ในระบบ ของ user เองนะครับ เข้ามาก็จะเจอพวกกราฟต่างๆ equity นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น profit นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเขาจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ก็คือจะคืนทุนไปแล้ว แต่ว่า จะมีการถอนทุนออกไปนะเคสนี้นะครับ ก็ ดูจาก equity ตอนนี้นะครับ equity เขาก็คือเขาจะเหลืออยู่เท่านี้นะครับ ก็คือเขามีการถอนออกไปนะครับ ถอนทุนออกไปทั้งหมดเลยนะทุนสตาร์ทมาอยู่ที่นี่นะครับ สตาร์ทมาอยู่ที่พัน นะครับ แล้วก็ มีการ ถอนออกไปนะ ซึ่งดูจาก performance เขานะครับ ก็จะมีช่วงขึ้นแล้วก็ นะครับ บวกมาถึง สี่ร้อย แล้วก็ยังมีช่วงแบบติดลบกลับมาลบ สองร้อย นะ แต่ว่า user ก็ยังอยู่นะครับ ก็ ผลสุดท้ายนะครับของเขาก็ยืนในระยะ ที่ profit ได้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เงินทุนที่มอบหมายมาตอนแรกก็คือพันเหรียญนะฮะ แล้วก็มีการถอนออกนะฮะช่วงหนึ่งแล้วก็ถอนแบบคืนทุนเลยช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือ profit ของ equity ของเขานะครับ ก็ ยังเป็นตัว profit ที่ run take profit ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราจะสามารถดูพวกรายการ พวก ดู ออเดอร์ต่างๆนะคลิกที่ ด้านขวามือเมื่อกี้นะครับ อาจจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ คลิก ตรงนี้นะครับ รายการเดินบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นเป็นพวกออเดอร์วันเวลาต่างๆ แล้วก็ขนาด lot size ตัวนี้คือระบบอันนี้จะเป็นคำนวณของจากระบบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น weight ไปตามตัวเงินทุนนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะอัปเดตทุกๆวันนะครับ ก็เป็นแบบ real time นะครับ อ่านะครับ ก็สามารถ เข้าติดตามกันได้นะฮะแต่ละ user นะครับ อ่าอันนี้ก็ถ้าดูยอดเงินแบบสุทธิเลยก็จะเป็นยอดเงินตัวนี้นะครับ คือเป็นแบบสุทธิแล้วที่ หลังจากยอดเงินคงเหลือที่ในระบบมีการ sharing อะไรทุกๆวันแล้วไอตัวยอดพวกนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ เรื่อยๆนะอันนี้ก็คือยอดนี้นะจะเป็นยอดสุทธิ นะครับผม อ่าแล้วก็พวกเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกวันเช่นกันนะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ หลักร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าสำหรับ อ่า user ไหนนะครับที่ดูยังไม่เป็นก็วิดีโอนี้ก็น่าจะ ทำให้ รู้นะครับว่าดู พวกกราฟ ranking แล้วก็ดูพวกออเดอร์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ